เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านไปโขก
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
นี่ก็เป็นขบวนแห่นะครับทุกคน อัญเชิญชื่อพระราชทานนะครับ ช้างแฝดนะครับ ขอต้อนรับสู่บรรยากาศไลฟ์สดช่องมานาสตอรี่นะฮะ มาดูขบวนอัญเชิญ ชื่อช้างแฝดนะฮะ พระราชทานเนาะ
ครับขณะนี้ ขบวน ช้างแต่งกายเป็นชาวมอญ ล้อ รถ นำ เชิญ ชื่อพระราชทาน
ครับพี่สมัยสวัสดีครับผม
ได้เดินทางมาถึงหน้าปางช้าง ครับขณะนี้ช้างกำลังเดินสวนสนามรอรับ ถือว่าเป็นเกียรติยศอันสูงสุดนะครับของหมู่บ้าน
สวัสดีครับคุณมานาครับพี่สมัยสวัสดีครับผม นี่เป็นพิธีอัญเชิญชื่อพระราชทานนะครับของน้องแฝดนะฮะ นำโดย เมื่อกี้ก็มีบอนำเข้ามาฮะเมื่อกี้ แล้วก็ทีมช้างนะฮะขบวนช้างออกไปรับตรงหน้าพระเนียดนะฮะ กำลังเข้ามาสวัสดีครับพี่เสียสาวฮะ
รอรับนะครับ
ก็เป็นขบวน อัญเชิญสุดยิ่งใหญ่เลย
ครับคุณเรียนทองบาท เชิญพานวางหน้าโต๊ะแล้ว พักสัตวแพทย์หญิงอำนาจธรรมแท้มีพันธ์ จะเชิญชื่อพระราชทาน จากฐานหน้าศาลประกรรมและเชิญขึ้นวางโต๊ะ หน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ทุกท่านยืนตรง
กะไหม ติดไหมติดไหม ครับขณะนี้นะครับครอบครัวมีพันธ์ก็ได้นำ พระราชทานรายชื่อนะครับ เดินทางเข้าไปที่ คอกช้างนะครับ โดยที่มีขบวนช้าง
ตอนนี้
ก็มารอนะครับ
ก็เข้าไปข้างในนะคะที่น้องแฝดนะ ชัดหรือยังครับพี่สมัย
เดี๋ยวเราเวลาช้างจะเข้ามาอยู่นะครับโนนุรุพันธ์นักข่าวพี่บัญชาเดี๋ยวเราจัดพื้นที่แป๊บนึงนะครับน้องจัดพื้นที่พร้อม
คุณพรทิพย์บอกว่าดีพอดูได้อยู่ค่ะอ๋อครับผม
ครับสื่อมวลชนเดี๋ยวเราแบ่งมุมกันนะครับแล้วถ้าผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานครับนั่งสักครู่นะครับอีก3 นาทีนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับอีก3 นาทีนะครับ
พอได้ดีขึ้นนิดนึงอ่ะโอเคที่ขอบคุณมากที่แจ้งการรับชมเข้ามานะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมลงคลิปมาให้ดูด้วยโอ้วันนี้ เป็นบอดี้การ์ด <laughs> ยกแบกหามแบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้
รออีกสักครู่ครับตอนนี้ เราได้เชิญชื่อพระราชทาน
แมวก็ชัดมาก
ขึ้นประดิษฐาน
พอดี
บนหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์แล้วนะครับ
มีพี่ หลายท่านมาออกโรงทานเนาะเขาช่วยกันยกของ ที่ลุงตุงนางนะ วิ่งไปเอาขนของให้กำนันสิงห์อีกนะ
ครับวันนี้ประธานในพิธี
วิ่งหน้าวิ่งหลังฮะ
ท่านวิทยาผิวผ่อง
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
อดีตสมาชิกวุฒิสภาอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็เลยมันไลฟ์เนี่ย คุณประภาดาดีขึ้นแล้วค่ะครับผมขอบคุณครับผม
ท่าน มาเป็นประธานในพิธี นะครับอีกสักครู่นะครับก็จะได้เข้าสู่ลำดับพิธีการ
ดีแล้วค่ะไม่เบอร์โอเค
อ๋อโอเค
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
อ๋ออยู่นี่ดีกว่าครับ
หามุมให้ว่ากล้องกัน สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ไลฟ์2ช่องทางเลยนะครับ เลือกดูได้
Action คือธรรมดา ไทยรัฐไม่ชอบ action พร้อมครับอนุญาต เรียบร้อยครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ โอ้ ก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ
ต่อไปเชิญทุกท่านนั่งครับด้วยความเคารพเดี๋ยวจะเข้าสู่บรรยากาศเย็นๆนะครับขอเชิญ
ข้างในก็จะมีช้างนะครับ เชิญชื่อก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้น้องแฝดก็แต่งตัวสวยงามเลยนะฮะ
เชิญหาที่นั่ง
น้องแฝดก็แต่งตัวสวยงามเลยนะครับ ก็รอฟังนะครับว่าจะชื่ออะไรนะฮะยังแยะทันอ่านชื่อนะ อันนี้น้องแฝดนะพัชยามนะฮะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านเป็นหมู่คณะนะครับได้ถ่ายรูปกับครอบครัวบุญทันและหลังจากนั้นก็จะเลี้ยงอาหารช้างแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหาร ขอบคุณคุณพี่ ลืมชื่ออีกแล้ว เจ้าของอาหารช้างคุณพี่นันทา นะครับคุณพี่นันทาจากวัดไร่ขิงนะครับ ท่านได้ให้จัดเลี้ยง อาหารช้างกับพญาโคชสารขอบคุณสภาโอกาส